สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูนะคะ วิธีเย็บตะขอนะคะ ตะขอสองข้างนะคะสองคู่นะคะ ตัวนี้เนาะเป็นผ้าถุงสำเร็จเป็นผ้าถุงป้ายนะคะ ป้ายแบบไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีเย็บนะคะสำหรับช่างมือใหม่หรือว่าแม่บ้านนะคะ อยากจะติดตะขอเองนะคะ ก็เราก็ติดตัวข้างบนก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะ นำมาติดตะขอนะคะ เราก็ต้องวัดก่อนนะคะ ว่าเอวได้เท่าไหร่นะคะเนาะแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาติดตะขอนะคะ ตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวที่อยู่ ด้านบนนะคะ ข้างหน้าเนาะ ผ้าถุงเขาจะป้ายแบบนี้นะคะ เราก็จะติดข้างบนก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราวัดเอวให้ได้พอดีแล้วนะคะ เราก็ เช็คดีๆนะคะ ก่อนที่เราจะติดตัวข้างล่างเนาะ พอเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้เข็มหมุดนะคะ เข็มหมุดก็จะกัดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาข้างบนไปเกาะไว้นะคะ ตรงนี้ก็คือเข็มหมุดนะคะ เกาะไว้ตรงนี้เนาะ เราจะใช้ตัวข้างล่างนะคะ ก็คือ ตะขอตัวเมียนะคะ อยู่ข้างล่างเนาะเอาวางที่เรากลัดไว้นะคะ ที่เข็มหมุดกลัดไว้เนาะ เขาจะไม่เลื่อนไปไหนเขาจะพอดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเย็บตัวนี้ก่อนนะคะ เย็บตัวข้างบนเสร็จแล้วก็มาตัวนี้นะคะนะมาตัวนี้เนาะ เกาะไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะทำอีกข้างหนึ่งเนาะ เป็นผ้าถุงป้ายนะคะ ทุกคนเนาะ สำหรับช่างนะคะ ช่างมือใหม่นะคะเนาะ ทำแบบนี้วิธีนี้ก็คือง่ายมากนะคะ เราไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมานะคะ เราใช้เข็มหมุดกลัดนะคะ ให้พอดีแหละก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะ นำตะขอตัวเมียมาวางแบบนี้นะคะ วางเสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้เข็มสอยเข้าไปเลยนะคะ สอยให้เขาหนานิดนึงนะคะ ตัวนี้เนาะจะได้ทนนะคะ วิธีเย็บตะขอนะก็มีแบบ ทำแบบม้วนนะคะ ม้วนได้ด้วย ปลายเข็มนะคะก็มีนะคะ หรือว่าเราจะเย็บแบบ ธรรมดาง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องพันได้นะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สมมุติว่าเราเย็บตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราตัดได้นะคะ ตัดได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราเกาะตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปเย็บอีกด้านหนึ่งนะคะ เอวเขาก็จะพอดีนะคะ ตัวนี้เนาะ เราจะเกาะตัวข้างด้านหน้าก่อนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราก็จะเอาตัวผู้นะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาตัวเมียไว้ข้างบนนะคะนะ ให้เขาเกาะอยู่ ให้เขาดึงรั้งไว้นะคะเนาะตัวนี้เนาะ เราจะต้องรู้วิธีนะคะ วิธีเย็บเนาะจะได้ไม่งงนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวผู้นะคะ ใส่ไว้ข้างล่างนะคะ ด้านเมื่อกี้นะคะ ตอนที่เราเย็บไปก่อนเมื่อกี้คือตัวผู้จะอยู่ข้างบนเนาะ ส่วนอันนี้ตัวผู้อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็เอาตัวเมียไว้ข้างบนนะคะ เราจะเกาะเกี่ยวกันไว้นะคะเนาะ ไม่ให้เขาเลื่อนนะคะ ก็เย็บแบบนี้นะคะ หลายๆครั้งหลายๆรอบนะคะ ให้เขาแน่นๆนิดนึงเนาะ สำหรับตะขอนะคะนะ ช่างมือใหม่นะคะนะก็ลองทำตามดูนะคะเนาะ เขาจะไม่เลื่อนไปไหนนะคะ เวลาเราเช็คเอวนะคะ เราก็จะ เช็คให้ได้พอดีนะคะเนาะ
หลังจากที่เราเช็คแล้วนะคะ วัดเอวเรียบร้อยนะคะ เราก็จะต้องมา เย็บตะขอตรงนี้นะคะ เย็บอีกข้างหนึ่งนะคะเนาะ ให้เขาพอดีนะคะ เราเวลาเราชอบล็อกติดตะขอไว้นะคะ ผ้าถุงเขาก็จะสวยนะคะเนาะ จะไม่รั้งไม่ตึงอะไรนะคะนะ ก็ใช้มือนะคะสอยนะคะเนาะ ติดตะขอนะคะ ส่วนตัวหน้าก่อนนะคะ ที่เหลือเท่าไหร่เราก็ นำมาวัดกับตัวนี้นะคะ เย็บให้เขาแน่นๆเลยนะคะ ทุกคนนะ เย็บแบบนี้นะคะ ให้เกาะไว้นะคะ ตัวนี้ก็คือ ตัวเมียอยู่ข้างล่างนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ให้ตัวผู้นะคะ อยู่ข้างล่างนะคะเนาะก็จะ มันก็จะลังกันพอดีนะคะนะ สอยให้แน่นๆเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะแล้วก็เช็คให้ดีๆนะคะว่า ไม่ให้เขาหย่อนนะคะเนาะ ถ้าไม่พอดีเราก็สามารถเลื่อนได้นะคะ เลื่อนได้ แล้วเราก็เอาตะขอวางไว้นะคะ ถ้าเราพอดีแล้วเราก็เย็บเลยนะคะ เย็บตัวนี้เลยให้แน่นๆเลยนะคะ หลายๆรอบเนาะ พอเราเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ตัดได้นะคะ ก่อนที่จะตัดได้เราต้องซ่อนด้ายก่อนนะคะ สอดเข้าไปลึกๆ แล้วก็ซ่อนไว้ข้างในนะคะ แล้วก็ตัดออกเนาะ หลังจากนั้นก็เกาะตะขอทั้งสองข้างดูนะคะ แล้วก็เช็คดูอีกทีนึงนะคะนะว่าเอวได้ตามที่เราต้องการไหมนะคะ